ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะคะตอนนี้ประชาชนยังคงเดือดร้อนอย่างหนักค่ะโดยกรมชลประทานได้ปรับลดการระบายน้ำทั้งเขื่อนป่าสักและเขื่อนเจ้าพระยาลงเพื่อลดผลกระทบนะคะแต่ว่าล่าสุดมีการออกมาเตือนเรื่องของน้ำทะเลหนุนสูงแล้วด้วยค่ะไปดูทางกรมชลประทานกันก่อนนะคะตอนนี้เริ่มปรับลดการระบายน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จากเดิม350ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น300ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยจะลดให้เหลือ200ลูกบาศก์เมตรต่อไปโดยจะส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนลดลงประมาณ1เมตร40ถึง1เมตร60เซนติเมตรนะคะส่วนเขื่อนพระราม6ที่รับน้ำจากเขื่อนป่าสักก็ปรับลดการระบายน้ำลงเช่นกันค่ะจาก506ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเหลือ250ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีให้สอดคล้องกับสถานการณ์น้ำทางตอนบนที่มีแนวโน้มลดลงและลดผลกระทบต่อพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างด้วย ในขณะที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทซึ่งก่อนหน้านี้ได้ปรับลดการระบายน้ำจาก 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีให้เหลือ 2,400 ลูกบาศก์เมตรก็ยังคงอัตราการระบายน้ำในระดับดังกล่าวเป็นวันที่ 2 ต่อเนื่องแล้วนะคะ
ด้านสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับหรือว่าสทนช.ได้ออกประกาศครับเฝ้าระวังน้ำทะเลหนุนสูงในช่วงวันที่ 9 ถึง 18 ตุลาคมนี้ก็คือเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ 6 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นครับโดยคาดว่าระดับน้ำบริเวณป้อมพระจุลจอมเกล้าและพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยจะสูงประมาณ1เมตร70เซนติเมตรถึง1เมตร90เซนติเมตรจากระดับทะเลปานกลางซึ่งสูงกว่าระดับน้ำวิกฤตเนี่ยประมาณ20เซนติเมตรนะครับทำให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นในแม่น้ำเจ้าพระยาท่าจีนและแม่กลองอาจจะเกิดน้ำเอ่อล้นพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำนอกแนวคันกั้นน้ำหรือว่าแนวฟันหลอโดยเฉพาะในจังหวัดสมุทรปราการกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีสมุทรสาครนครปฐมและสมุทรสงครามครับขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเร่งตรวจสอบและเสริมความมั่นคงของคันกั้นน้ำเตรียมการช่วยเหลือและแจ้งเตือนให้กับประชาชนได้รับทราบด้วย
ค่ะไปดูที่จังหวัดอ่างทองกันต่อนะคะระดับน้ำยังคงสูงกว่าระดับวิกฤตแม้ว่าเขื่อนเจ้าพระยาจะปรับลดการระบายน้ำเป็นวันที่2แต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังคงต้องเฝ้าระวังพื้นที่ฝั่งตะวันออกซึ่งเป็นที่ตั้งของศูนย์ราชการซึ่งมันเกิดรอยรั่วจากพนังกั้นน้ำหลายจุดเจ้าหน้าที่ต้องนำแบรีเออร์มาตั้งไว้เป็นแนวยาวชั้นที่2เพื่อป้องกันและสูบน้ำออกตลอด24ชั่วโมงค่ะ เช่นเดียวกับพื้นที่ฝั่งตะวันตกที่เป็นพื้นที่เศรษฐกิจก็ต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ในขณะที่ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทองอยู่ที่8เมตร99เซนติเมตรจากระดับทะเลปานกลางลดลง5เซนติเมตรล่าสุดจังหวัดอ่างทองยังมีท่วม4อำเภอค่ะนั่นก็คืออำเภอเมืองป่าโมกวิเศษชัยชาญและอำเภอไชโยบ้านเรือนถูกน้ำท่วมไปแล้ว 1,861 หลังคาเรือนนะคะ
ด้านสถานการณ์น้ำท่วมนะครับในอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับซึ่งตั้งอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำน้อยยังน่าเป็นห่วงหลังเขื่อนเนี่ยลดระดับการระบายน้ำระดับน้ำลดลงบ้างเล็กน้อยครับแต่ว่ากว่าสถานการณ์จะคลี่คลายก็คาดว่าใช้เวลานานนับเดือนนะฮะล่าสุดเนี่ยได้รับผลกระทบแล้ว17ตำบล134หมู่บ้านรวม 9,000 กว่าหลังคาเรือนครับโดยเฉพาะชาวบ้านริมสองฝั่งแม่น้ำน้อยในเขตเทศบาลเสนาและตำบลรางจระเข้ยังต้องเผชิญน้ำท่วมต่อเนื่องมาเกือบ3เดือนเต็มแล้วนะน่าเห็นใจมากหลายครอบครัวต้องใช้ชีวิตอยู่กับน้ำทั้งกินนอนและทำอาหารชาวบ้านบางคนเนี่ยบอกว่าน้ำเนี่ยขึ้นลงถึงพื้นบ้าน3รอบแล้วลำบากมากๆแต่ก็ชินเพราะว่าน้ำท่วมแบบนี้ทุกปี
ค่ะ ชาวบ้านบางคนบอกชินแต่ไม่อยากให้มันชินอ่ะเพราะว่าไม่อยากให้มันท่วมมากกว่านะคะโดยทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1พร้อมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ค่ะได้ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจมอบถุงยังชีพและมอบยาสามัญประจำบ้านรวมถึงยากันน้ำกัดเท้าให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนบรรเทาความทุกข์ยากในเบื้องต้นและยังกำชับให้ตำรวจในพื้นที่ดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ